เมื่อกี้ยศพูดถึงคดีที่แบบ ก็เป็นข่าวใหญ่นะของเราก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันเว้ย
อืม
คือ เรื่องราวของเราวันนี้เป็นเรื่องฉาวในวงการ ศาสนาความเชื่อแล้วกัน
อืม
เกิดขึ้นประมาณ20กว่าปีก่อนในปี2543คุณเกิดยัง
สี่ขวบสี่ขวบ
43 4ขวบทำอะไรอยู่ กินข้าวได้ยัง
สี่ขวบคือ
พ
อนุบาลสองู
ดได้ยัง
พูดได้แล้วดิสี่ขวบคือพูดได้แล้ว
คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าคำชะโนดเคยได้ยินป่าแบบนี้ไหม
เคย
เคยได้ยินได้บ้างป่าคำชะโนด
ผี ผีคำชะโนด
ใช่ไหม
ใช่ปะ เออผีช่างหนังผีจ้างหนัง
ผีจ้าง หนังอ่ะผีจ้างหนัง คือพูดถึงป่าคำชะโนดเนี่ยคนจะคิดถึงเรื่องแบบผีจ้างหนังเรื่องลึกลับที่อยู่ในป่า ป่าเนี่ยอยู่ในจังหวัด อุดรธานีเนาะ คือที่ผ่านมาสมมุติถ้าคนเราฟัง The Ghost The Shock หรือฟังข่าวแนวแบบชาวบ้านเยอะๆ
อืม ครับ
ก็จะรู้ว่ามันมีหลายๆเรื่องเล่าที่ไม่เกี่ยวข้องกับป่าคำชะโนดเลยอย่างแรกคือเรื่องลึกลับพลังวิญญาณแปลกๆอะไรเงี้ย
ซึ่งก็น่ากลัวสุดทางไปเลย
หรือว่าบางคนจะเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นพญานาค
ครับ
คือเขาเชื่อว่าป่าคำชะโนดเนี้ยเป็นที่ที่แบบ
อ๋อ
ดินแดนของพญานาคอ่ะ
อ่าอ่า
เพิ่งจะมีคนไปขอหวยขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้ช่วยเหลือชีวิตอะไรต่างๆนานา
คือไสยเวทเข้มข้น
เข้มข้นเป็นเขตไสยเวทเข้มข้น
อืม ครับ
นอกจากนี้จะมีเช่นแบบมีบ่อน้ำที่ชาวบ้านเชื่อว่าบ่อน้ำเนี่ยแบบ เป็นน้ำที่ไหลมาจากใต้ดินที่เป็นดินแดนของพญานาคอะไรอย่างนี้ก็ตามความเชื่อเราก็แบบว่าอะไรไม่ได้เนาะ
อ๋อ ครับ
หลักๆแล้วนะครับป่าคำชะโนดก็เลยจะเป็นที่ที่ เป็นปลายทางของคนที่อยากมาแสดงความศรัทธาต่อสิ่งที่เขาเชื่อถือเนาะพญานาค
อืม
บุคคลสำคัญในอดีตอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าย้อนกลับไปในปี2543มายศ จริงๆอันเนี้ยเรื่องเราแบบเราเล่าประสบการณ์ส่วนตัวประมาณนึงคือเรื่องเนี้ยเราก็อยู่ในเหตุการณ์เว้ยคือเราไม่ได้อยู่ป่าคำชะโนด
อ่า
แต่43มันเราแบบก็นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
10 ขวบกว่า
ประมาณนั้น
10กว่ามหนึ่งวะ
ป.6 ม.1 อะไรเงี้ย
เออเออ
เราจำได้ว่าวันนั้นน่ะเราดูข่าวเย็นมั้งแล้วก็แบบทีวีเปิดข่าวมาข่าวแรกเลยอ่ะที่แบบเป็นภาพ breaking news อ่ะคือ
ครับ
มีคนไปเจอเปรตเว้ย
ฮะ
ถ่ายภาพเปรตติดอ่ะ
เออ
เป็นเปรตที่เคลื่อนไหวได้
ฮะ
ผ่านวิดีโออ่ะ
อันนี้ออกข่าว
ในป่าคำชะโนดนี้ออกข่าวทั่วประเทศวันนั้น
ออกข่าวเห็นเปรต
แล้วเคลื่อนไหวได้
ครับ
เป็นครั้งแรกของโลกที่คนถ่ายภาพเปรตติดอ่ะ
เออไม่ใช่บิ๊กฟุตไม่ใช่เนสซี
อันนี้คือเปรตแบบจริงๆเป็นหลักฐานที่แบบเขาเชื่อกันอะไรอย่างนี้เนาะ
เปรต อืม
เราจำได้ว่าตอนที่เราเป็นเด็กอะยศเราเห็นข่าวนี้แล้วเราตกใจมากเว้ยว่าเฮ้ยเราเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปรตมาเยอะมากแต่แบบเฮ้ยเราไม่รู้ว่านี่คือเปรตของจริงอะ
เออ
เวลายศพูดถึงเปรตยศถึงภาพแบบไหน
ก็ตัวสูงสูงตัวใหญ่เลยแหละ
แล้วไงต่อ
แล้วก็แบบว่าขารีบๆตัวเล็กตัวรีบๆอะไรเงี้ยเนาะเออแต่ว่า ถ้าบอกว่าปากเป็นรูเนี่ยพี่โจก็จะบอกว่าปะเปรตไม่ได้ปากเป็นรูทุกตนเออเขาจะ มันขึ้นอยู่กับรูปร่างหรือว่าบาปที่ทำมา
ซึ่ง เราจำได้ว่าตอนนั้นเรากลัวมาก
เพราะว่า
เพราะว่า เป็นไปตามความเชื่อเราอะตัวสูง
อา
ผอมลีบ
มือใหญ่นะ
มือใหญ่และนี่คือภาพนั้นเว้ย
อา เชี่ยน่ากลัว
ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
จริงเหรอ
อา
อันนี้คือภาพเปรตที่เขาเชื่อว่าอยู่ในป่าคำชะโนดเว้ย
น่ากลัวมาก
แล้วเราอ่ะไม่สามารถหาวิดีโอได้แล้วแต่ในความทรงจำเราในอดีตอ่ะ
ขนลุก
เราจำฝังใจว่าเราเห็นเปรตนี้แบบเอามือขึ้นมาแล้วก็โบกไปมาจากออกมาจากป่าคำชะโนดอะไรเงี้ย
โอ๊ยตายๆ
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับมันจะมีภาพอีกมากมายเช่น มี คิดว่าเรา walking tour เข้าไปในป่าคำชะโนดอ่ะ
อืม
แล้วมีคนพาทัวร์แล้วแบบคนจะบอกเอ้ยซ้ายมือคือเปรตนะครับเปรตก็จะโผล่ออกมาแล้วแบบว่าเอามือแบบโบกมือ
อืม
bye bye คนอะไรเงี้ย เดินไปหน่อยแล้วเจอ สิ่งที่คล้ายกับเทวดาเว้ย
ครับ
เทวดาแบบ ใส่เราไม่รู้ว่าเรียกเทวดาได้มันจะใส่ชุดคลุมสีดำแล้วก็ยืนอยู่กลางป่าคือแบบนี้
อื้อฮือ
ก็ยัง impact อยู่
อืม
visual ก็ยังแบบน่ากลัวอยู่อะไรเงี้ย
อืม
หรือบางภาพแต่อีกภาพนึงเราให้แชร์ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นภาพที่ กลางป่าเหมือนกันนะแล้วก็เป็นภาพของผู้ชายที่เปลือยเปล่าอ่ะ
อืม
แล้วร่างกายเขาคือแขนยาวผอมลีบผมยาว 4-5 คนเดินอยู่ในป่า
อืม
แล้วพาดหัวข่าวหลายๆที่เวลานั้นนี่คือ แบบช็อก เปิดภาพเปรตได้ครั้งแรกของประเทศไทยอะไรเงี้ย
อืม
พิสูจน์ว่ามีจริงไหมอะไรเงี้ย ซึ่งข่าวนี้มันเป็น Talk of the Town ในปีนั้นมากๆเว้ย จนคนก็สงสัยว่าแบบ เฮ้ยอันเนี้ยมันคือการ confirm ความเชื่อตามหลัก ไม่รู้ตามหลักไหมตามความเชื่อแบบเราไหมนะว่า เปรตมีอยู่จริงอ่ะ
อืม
มันไม่เคยมีการพิสูจน์วิญญาณเกิดขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยครับ หลังจากที่ข่าวนี้มันก็แบบ mass มากๆในสังคมไทยเวลานั้นเนาะ เขาก็สังเกตว่า เฮ้ย มันมีช็อตนึงที่แบบ มันมีภาพถ่ายที่แบบมีพระคนหนึ่งแต่ตัวเป็นพระ
อืม
อยู่ในป่านั้นด้วยเห็นหน้าเห็นตาชัดเจนเลยอะไรเงี้ย เขาตั้งสงสัยว่าเขาเป็นใครกันทำไมคนนี้ถึงมาเปิดหน้าเปิดตาได้อะไรเงี้ย พวกนักข่าวและชาวบ้านก็ไปตามหาเจาะต่อเจอจนเจอว่าอ๋อพระคนเนี้ยถูกเรียกว่าอาจารย์กู้
อืม
ชื่อย่อในวงการคืออาจารย์กู้แล้วกันเรียกว่าอาจารย์กู้แล้วกัน คืออาจารย์กู้ในยศ มีฉายาแบบเนี้ยเพราะว่ามีคนเชื่อมั่นมากๆว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีอิทธิฤทธิพิเศษ
อืม
สามารถเรียกวิญญาณสามารถเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่อยู่ลี้ลับมาออกมาปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนได้
อืม
และเนี่ยไอการ walking tour ในป่าคำชะโนดเจอเปรตนะคือ พลังความสามารถแบบหนึ่งของอาจารย์กู้เว้ย
อะฮะ
ที่สามารถเรียกเปรตออกมาปรากฏตัวได้เรียกเทวดามาปรากฏตัวได้อะไรเงี้ย
เป็นสาย summon
<laughs> สาย summon
สามารถ summon เปรตออกมาได้
มา summon เปรตแล้ว summon สิ่งลึกลับออกมาได้แล้วกันประมาณนะครับ
ครับ
ในทางหนึ่งครับ ข่าวนี้ก็ทำให้คนตามหามากๆว่าอาจารย์กู้เป็นใครมีการขุดคุยข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ
อืม ครับ
จนรู้ได้ว่าก่อนหน้าเนี่ย ชื่อของอาจารย์กู้เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงการเรื่องไสยศาสตร์ลี้ลับอยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่ ได้รับความนิยมยกย่องจากชาวบ้าน จากนักคำชะโนดด้วยจากจังหวัดอื่นด้วยรวมถึง
อืม
มีข่าวว่านักการเมืองชื่อดังบางคนเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กู้เว้ยเพราะเชื่อถืออาจารย์กู้อะไรเงี้ยครับ
อา
แล้วอาจารย์กู้มักจะเรียกลูกศิษย์หรือคนที่เลื่อมใสตัวเขาเนี่ยมาที่ทำงานเขาศาลาเขาเรียกนะตำหนักเขาอะไรเงี้ย
อืมๆ
เพื่อแบบแสดงอิทธิฤทธิ์พูดคุยอะไรมากมายไปเรื่อยอะไรเงี้ยเนาะ มันมีรูปอีกบางรูปที่แบบเราว่าก็น่าสนใจดีคือพอข่าวไปขุดคุยเรื่อยๆอ่ะเจอว่ามีรูปหนึ่งเป็นภาพนิ่งที่อาจารย์กู้อ่ะ ยืนอยู่ข้างหน้าพระพุทธรูปสององค์เนาะ
สององค์สององค์
แล้วก็มือเนี่ยมือซ้ายเขาเนี่ย ถือไม้เท้าอยู่
ครับ
มือขวาเอามือขึ้นมาอย่างเนี้ย
อา
แล้วเขาลอยได้เว้ย
เชี่ย
แล้วแบบทำปากแบบมีอิทธิฤทธิ์อะไรประมาณเนี้ย
เหมือนกำลังท่องคาถาอะไรอยู่
แล้วลอยได้ทำตามโปรนออกมาอ้าปากออกมาอะไรเงี้ย
โอ้
ซึ่งสำหรับเราคือโหนี่คือ นี่สามารถใช้เรื่องเล่าสร้างพลังตัวเองได้ขนาดนี้คือแบบ
เออ
ไม่แปลกที่ชาวบ้านแต่เชื่อว่าเขาลอยได้คือภาพเห็นว่าเขาลอยพื้นเท้าเขาลอยจากพื้นจริงๆ
ครับ
อะไรประมาณนั้นเนาะ พอเป็นอย่างแบบนี้ครับยศหลังจากที่เป็นข่าวใหญ่อะมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นดาบสองคมของอาจารย์กู้เหมือนกันดาบคมแรกคือโอเคมีคนที่เริ่มใส่เขามากขึ้น
อืม
เฮ้ยอยากไปแบบอยากไปหาอาจารย์กู้อยากไปรู้จักอยากไปสัมผัสอิทธิฤทธิ์ต่างๆอะไรเงี้ย แต่ในอีกทางนึงครับอาจารย์กู้ก็ถูกนักข่าวในเวลานั้นแล้วก็ตำรวจด้วยแหละ จับจ้องเป็นพิเศษตรวจสอบอย่างหนักว่าเฮ้ย เนี่ยเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนป่ะ
อืม
คือจะมีคนที่มีแบบมีสายตาที่สงสัยอยู่อะว่าแบบการโชว์ walking tour ไปเจอเปรตอะไรเงี้ยมันหลอกลวงคนอะ
อา
นึกออกปะ พอเป็นแบบนี้ครับเรื่องมันก็ไปถึงตำรวจไทยเว้ยตำรวจไทยก็ทำงานอย่างจริงจังมากในแง่นึงคือเราคิดว่าตำรวจก็ถูกกดดันจากสังคมจากสื่อนี่แหละเพราะสื่อก็ทำงานหนักมากคือแบบขุดคุยแบบเรื่องราวนี้มัน
ครับ
cinematic อะสำหรับสื่อในการแบบ
อืมๆ
มันคือแบบชิ้นเนื้อปลามันอะ
อืม
ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยครับ พอเป็นข่าวมากขึ้นนะครับยศเรื่องราวของอาจารย์กู้ก็ออกมาเรื่อยๆเนาะก็มีชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นก็บอกว่าทำอะไรมาบ้างถึงมีการสัมภาษณ์พระที่อยู่ในป่าคำชะโนดในวัดแถวๆนั้นว่าเอ้ยเช้านั้นเห็นแบบอาจารย์กู้เดินทางมาคืนนั้นเห็นอาจารย์กู้เดินทางมาหาคนมาอะไรก็ว่ากันไป
ครับ อืมๆ
สุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่นานน่ะตำรวจก็เดินทางไปจับกุมอาจารย์กู้ได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านรัชดานี่แหละครับ
ครับ
ตรงนี้มี detail ที่น่าสนใจอยู่นิดหน่อยคือว่าตำรวจเองยศเจออุปสรรคว่า ถ้าจะไปจับเนี่ย จับด้วยข้อหาอะไรดีวะ
เออ หลอกลวง
ไม่มีใครฟ้องร้องคืออุปสรรคสำคัญคือคดีเนี่ยไม่มีใครไปฟ้องร้องอาจารย์กู้เลยเว้ย
พอมันเล่นกับเรื่องความเชื่อของคนใช่ไหม
ไม่มีใครเอาเรื่องนี้มาฟ้องตำรวจอ่ะไม่มีใครมาร้องเรียนคือมันนี่เหมือนยุคนี้ที่แบบมี
เออ ไม่มีผู้เสียหายใช่ไหม
ไม่มีผู้เสียหายใช่แล้วยุคเนี้ยจะมีแบบนักร้องเรียนนึกออกปะที่แบบไปร้องตามสำนักพุทธสำนักต่างๆแต่ยุคนั้นไม่มีเว้ย
เออ ไม่มีเดือดร้อน
ไม่มีใครเป็นเขาเรียกว่านะเป็นคนไปฟ้องร้องอาจารย์กู้เลยตำรวจทำอะไรไม่ได้แหละ
อืม
เราคิดอยู่ว่าเอ้ยเราอำนาจในมือทำอะไรได้บ้าง ตำรวจเลยไปเปิดตำรากฎหมายอ่ะแล้วดูว่าเฮ้ยมันมี ความผิดหนึ่งคือความผิดฐานดูหมิ่นศาสนา
อืม
เราอ่ะไม่ได้ยินชื่อความผิดนี้มานานมากแล้วคืออาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ว่าตำรวจไปใช้เรื่องนี้ไปก็เลยแบบไปจับอาจารย์กู้มาได้นะ
ครับ
พอไปจับกุมตัวอาจารย์กู้ก็ปฏิเสธว่าผมไม่ได้หลอกลวงคนผมไม่ได้ดูหมิ่นอะไรนู่นนี่นั่น
อืมอืม
มันก็เป็นดราม่าอยู่ช่วงนึงแล้วก็แบบหลังจากที่จับได้ สิ่งที่ตำรวจทำคือเปิดห้องแถลงข่าวเว้ย
อืม
เป็นห้องประชุมใหญ่ๆ แล้วก็ให้อาจารย์กู้มา
อืม
ตำรวจมีคนนึงก็จะเป็นแบบ ตำรวจชั้นเจ้านายอะไรเงี้ยนะนั่งอยู่กลางห้องเหมือนเรายศอะไรเงี้ย
อา
ตำรวจคนเนี้ยก็ในมือถือก้อนหินไปก้อนนึง แล้วก็ท้าว่าถ้าคุณมีอิทธิฤทธิ์จริงเนี่ยช่วยเปลี่ยนก้อนหินในมือเนี่ยเป็นสิ่งอื่นได้ไหม
อืม โอ้โฮแล้วเล่นเสียของยากเลยนะ คือจะให้แบบเรียกเปรตมาให้หน่อยหรือว่า
มันยากไปซัมมอนยากไป
ก็ยากเออ
อาณาเขตไม่ถึง
เออ
คือเปลี่ยนก้อนหินในมือเป็นอย่างอื่นได้ไหมถ้าคุณมีอิทธิฤทธิ์จริงที่คุณเคยกล่าวอ้างมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อาจารย์กูแบบก็เล่นเกมนี้ด้วยเว้ย ก็คือในห้องแถลงข่าวก็แบบ อย่างแรกก็แบบเอาธูปมากำใหญ่ๆแล้วก็มันมีเหมือนแบบเป็นถาดข้างหน้ามีเทียนอะไรมาปักเอาธูปมาเวียนเวียนหน้าเทียนแล้วก็แบบท่องคาถาแบบภาษาที่เราไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
อืม
วนไปอยู่นานท่องไปอยู่นานมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเว้ย
อืม
เปลี่ยนท่ายืนลุกขึ้นยืนแล้วก็แบบเอามือขึ้นมาพนมมือแล้วก็ท่องคาถาภาษาที่เราไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรเงี้ย ท่าแบบนี้1 ชั่วโมง
อืม
จนตำรวจแบบพอละ
<chuckles> พอก่อน
พอ
พอก่อน
นักข่าวรอก่อนนักข่าวรอข่าวนานแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็เฉลยว่าสิ่งของในมือตำรวจก็ยังมีก้อนหินเหมือนเดิม
เออ อา
ตำรวจก็บอกนี่ไงสิ่งที่คุณกล่าวอ้างว่าคุณเนี่ยมีคาถาพิเศษมีอำนาจเหนือธรรมชาติเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่จริง คุณหลอกลวงอยู่อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ตำรวจทำอ่ะเราคิดว่าตำรวจทำเพื่อ เล่นกับกระแสสังคมอ่ะ
อืม
เพราะตำรวจรู้ว่าไม่สามารถจับสิ่งนี้ได้เว้ยเพราะมันไม่มีข้อหานั้นมันมีแค่ข้อหาดูหมิ่นศาสนาเนาะ
อืม
หลังจากนั้นนะครับตำรวจก็ควบคุมอาจารย์กู้เข้าไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปควบคุมตัวชั่วคราวในเรือนจำอะไรในคุกในสถานีตำรวจอะไรเงี้ยก็
อืม
มีการเรียกมาสอบปากคำสัมภาษณ์เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ จนสุดท้ายแล้วครับอาจารย์กู้ก็ยอมรับสารภาพไว้ยศ เวลาผ่านไปอาจารย์ก็ยอมรับสารภาพว่า เฮ้ยโอเคเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคำชะโนดเนี่ยมันเป็นการจัดฉากจริงๆมันมีการเอาคนมาทำเป็นเปรตจริงๆมันมีการคนแต่งตัวเป็นเทวดาจริงๆแล้วเขาทำตัวเป็นแบบนู่นนี่นั่นจริงๆอะไรเงี้ยจัดฉากหมดแต่อาจารย์กู้อ้างว่าให้ทายทำอะไรเพื่ออะไร
อืม
ด้วยความหวังดีอะไรบางอย่าง
ทำไปเพื่อให้คนตระหนักรู้ เฮ้ยหรือว่า ทำไปเพื่อไล่ผีออกไป
เกือบๆแล้วอาจารย์กู้อ้างว่าทำแบบนี้ไปเพราะอยากให้นักการเมืองที่นิสัยไม่ดีโกงกินบ้านเมืองเนี่ย
เออ
ได้เกรงกลัวต่อบาปเว้ย
<chuckles> เดี๋ยวนะ เอาอ้อมไกลเหมือนกันนะ
<laughs> คืออ้อมไปไกลหน่อยอะไรเงี้ย
เออๆๆ
แล้วสิ่งที่ ไออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก่อนหน้านี้ที่เขาทำไม่ได้เนี่ยจริงๆเขาสารภาพก่อนตอนนี้เราลืมเล่าเพราะว่าอ๋อ ในห้องแถลงข่าวอ่ะ มันมีเสียงชัตเตอร์ดังนานไปหน่อยเขาแบบสมาธิไม่มี
อืม สมาธิหลุดวอกแวกวอกแวกอืมอืม
สมาธิหลุดบอกแวะบอกแวะหรือแบบ มีเสียงเยอะแยะมีเสียงมือถือโทรเข้ามาอะไรเงี้ยเขาเลยบอกไปทำมาได้ส่วนความจริงคือเขาจัดฉากนี้ขึ้นมาเพื่อ
ครับ
อยากให้นักการเมืองได้รับรู้ว่าการโกงกินบ้านเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องบาปนะ
เห็นด้วยไม่ผิดแต่ว่า ทำไมต้องสื่อด้วยวิธีนี้
ซึ่งเหตุผลก็สำหรับตำรวจก็ฟังไม่ค่อยขึ้นหรอกใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายแล้วครับตำรวจก็ทำเรื่องในเชิงคดีเนาะให้อัยการส่งฟ้องสุดท้ายแล้วครับพอขึ้นศาลไปอาจารย์กู้ก็ถูกตำรวจจับดำเนินคดีด้วยข้อหาหมิ่นศาสนา
อืม
ในเวลาต่อมาก็ถูกศาลสั่งให้จำคุกจำนวน8เดือนปรับ 4,000 บาท
อืม
ก็ไม่เยอะมากเลยนะ
น้อยจัง
เราคิดว่า ฐานข้อหานี้อ่ะมันไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้น
อ่ามันไม่ได้รุนแรง ครับ
ศาล ชั้นต้นมันก็ให้ลงโทษแบบรอลงอาญา2ปีเพราะว่าเห็นว่าอาจารย์กู้เนี่ยไม่เคยทำผิดมาก่อน
อืม
อะไรเงี้ยสุดท้ายคือก็ไม่ได้ติดคุก
ครับแต่ก็ต้องสึกออกมาปะ
รอลงอาญา จริงๆเราพูดยากคือเขาอ่ะถูกหาว่าปลอมแต่งตัวเป็นพระสงฆ์เว้ย
อ๋อไม่ได้สึกไม่ได้บวชแต่แรก
ใช่ใช่ใช่แต่เคยเป็นพระนะเท่าที่เข้าใจได้เคยเป็นพระนะครับ
ครับ
เราไปอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาคือคดีนี้ไม่มีการฎีกาเนาะ ศาลฎีกาก็อธิบายมาสิ่งที่น่าสนใจอยู่คือว่าศาลฎีกาเห็นว่าการที่อาจารย์กู้ในฐานะจำเลยคดีนี้เนี่ยแต่งตัวแต่งกายเป็นพระภิกษุ แล้วใช้เราพูดถึงรูปภาพที่เขาแบบลอยได้เนาะ แล้วใช้เท้าข้างหนึ่งยืนบนฐานพระพุทธรูปแบบปางห้ามญาติแล้วทำมือยกขึ้นเหนือเหมือนพระพุทธรูปเนี่ย
อืม
แล้วใบหน้าอ้าปากออกมาเนี่ยศาลบอกว่าสิ่งเนี้ยนอกจากจะไม่เป็นการเคารพพระพุทธรูปแล้วเนี่ย ยังเป็นการแสดงตัวเสมอพระพุทธรูปซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรดูหมิ่นศาสนา
เออ
ถ้าเราคือความเห็นนี้ก็น่าสนใจดีทำไมถึงมองอย่างนั้นเนาะอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างที่เราบอกไปก็ไม่ได้ถูกโทษจำคุกอะไรเนาะ
อืม
ถึงอย่างนั้นครับผ่านมาถึงปี2554อาจารย์กู้ก็เป็นข่าวแค่หนึ่งถูกตำรวจจับอีกรอบ
อืม
คราวนี้ข้อหาฉ้อโกงทรัพย์คือข้อหาแบบ
อ้าว อันนี้ชัดเจน
ทางโลก
เออเออ
ไม่ใช่ทางธรรมอะไรเงี้ย คดีนี้มีคนมาร้องเรียนตำรวจว่าถูกอาจารย์กู้เนี่ยหลอกลวงเงินไปกว่า 300,000 บาท
โอ้
โดยเขากล่าวหาอาจารย์กู้ว่าอาจารย์กู้เนี่ยออกอุบายสามารถดูดวงเสริมชะตาคนได้อะไรเงี้ยแต่หลอกเงินอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนฝั่งอาจารย์กู้บอกไม่ได้หลอกเงินมันเป็นแบบเหตุผล1 2 3 4 5ว่าไปอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วศาลก็พิพากษาว่าคดีนี้อาจารย์กู้ผิดจริงครับ
อ่า
ก็ถูกเข้าคุกไป
ครับ
ครับ
อันนี้คือคดีที่รุนแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งี
คด ในทางโลกชัดเจนละอะไรเงี้ย
เออเออฉ้อโกง
โอเคคดีนี้มันประมาณนี้แหละหลังๆก็มีข่าวแกเอามาปะปลายบ้างว่าอาจารย์กู้ยังทำอยู่อย่างแบบนั้นแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยก็แบบเข้าหายกีบเมฆไปอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วก็เป็นคดีหนึ่งที่เวลาคนพูดถึง ไอ้เรื่องวิชวลที่มันน่ากลัวน่ากลัวในวงการศาสนาเนี่ย
อืมอืม
ก่อนจะมีเรื่องพระสงฆ์เฉาเนี่ยมันคือมี อาจารย์กู้ที่แต่งตัวเป็นพระเนี่ย
อืม
เคยออกมาหลอกคนด้วยกันเป็นผีเปรตอะ
เออ
ประมาณนั้น
คือเหมือนนักมายากลเลย
เออเออ
เหมือนแบบฮูดินี่อ่ะ
เออเออ
แต่ว่าอันนี้คือเป็นพระที่ โอ้มัน very ไทยมากเหมือนกันนะ
เรียกว่าพระยากคือเราคิดว่าเราอ่ะหาข้อมูลและหายากมากเราไม่แน่ใจว่า เขาเคยบวชพระก่อนด้วยซ้ำหรือเปล่าแต่เขาแต่งตัวเป็นพระ
อ่าอ่าอ่า
ในการแบบใช้เรื่องเล่ามาหลอกคนอะไรเงี้ย
ครับเออแปลกดีแปลกดีผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย
จริงเหรอ
ไม่เคยเห็นภาพเลย
แปลว่า เด็กเกินไป
อาจจะเคยแต่ว่าลืมหรือว่าอะไรอย่างนี้ไปมั้ง
สำหรับเราอ่ะข่าวนี้สามารถเป็นทรมาสำหรับเด็กๆได้หลายคนนะ
ผีเปรตน่ะเหรอ
คือยศมันน่ากลัวมากว่าถ้าคนเปิดข่าวทีแล้วเห็นภาพนั้นเล่นซ้ำได้แบบผีเป็ดออกมาออกแบบเอามือมาโบยไปโบยมาอะไรเงี้ยครับ
เออจากภาพน่ากลัว อืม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 
เรื่องราวประมาณนี้ไว้แต่ว่าถ้าถอยออกมาในภาพรวมๆยศเราว่าคำถามคือเรามองเรื่องนี้ได้ด้วยสายตาแบบไหนบ้างเนาะ
อืม
คือ อันนึงเวลาเราวิเคราะห์ไอ้เรื่องสิ่งที่คนเชื่อ เรื่องลี้ลับเรื่องไสยศาสตร์เนี่ย เราควรจะมองแบบนี้หรือเปล่านะว่าสมมติถ้าถอยมาดูภาพใหญ่ มันคือปี2543อ่ะ
อืม
มันคือ3ปีหลังจากต้มยำกุ้งอ่ะใช่ไหม
อืม
ซึ่งสังคมไทยเศรษฐกิจไทยในตอนนั้นมันคืออยู่ในช่วงที่แบบมันกำลังจะฟื้นตัว
อืม
คนกำลังต้องทำงานหนักเพื่อฟื้นคืนจากภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้น 2-3 ปีก่อนหน้าเนี่ยมันคือการสะสมความเครียดอะไรบางอย่างในสังคมไทยหรือเปล่านะที่คนต้องการหา ที่พึ่ง
อืม
ที่คุณค่าแบบเก่าๆที่เขาเคยยึดถือมา มันตอบคำถามเขาไม่ได้แล้วอะ โอเคแหละเขาจะเชื่อในศาสนากระแสหลัก
อืม
แต่พอมันเกิดวิกฤตที่มันรุนแรงมากโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจเนี่ย เขาไม่แน่ใจว่าเรื่องเล่าหรือคำสอนแบบเก่าแบบกระแสหลักมันช่วยเขาได้หรือเปล่า
อืม
พอดีมันมีอะไรแบบใหม่มาทำให้คนเชื่อคนก็สามารถเชื่อตามได้หรือเชื่อในอาจารย์กู้เนาะก็แบบนึง
เขาเล่นกับความกลัวคน
ใช่ไหม
เออความเชื่อความกลัวหรือว่า ในช่วงภาวะที่อ่อนแออย่างที่พี่ธันบอกผมว่ามันก็มีจุดอ่อนให้เล่นเยอะ
เนาะคือแบบอย่างหนึ่งคือคิดว่ามันเป็นสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงแหละ
อืม
กำลังฟื้นตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจเนาะคุณค่าบางอย่างมันตอบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ประมาณนี้เราไปอ่านบทความหลายๆอันเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าถึงแม้อาจารย์พูดจบไปอ่ะจะไอ้อิชชูประมาณเนี้ยไอ้เรื่องไสยศาสตร์ความเชื่อในวงการศาสนาความเชื่อไทยอ่ะ
อืม
มันกลับมาทุกๆ10 ปีนะเว้ย หลังจากอาจารย์กู้มีนี่เคยเห็นป่ะจตุคามรามเทพ
อ่าอ่าอ่า
ที่สร้อยใหญ่ๆ
ฟีเวอร์เลยอันนั้น
fever แล้วก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยมีลูกเทพ
ลูกเทพ
มีกายแก้วไหม
อ่าไอ้ไข่ใด
ไข่ใดๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่คนต้องการที่พึ่งในยามที่เขาเจอความเปลี่ยนแปลงและสังคมไทย
ๆอือฮึ
มันขาดที่พึ่งแบบกระแสหลักมันตอบไม่ได้อะคนเลยหาสิ่งเหล่านี้ไง
แต่ผมมารู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้ผิดที่คนจะนับถือแบบนั้นเนาะ
ใช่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 
เพียงแต่ว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีคนอะ หาประโยชน์
ใช่ใช่ใช่
มากมายเกินควร
ใช่
กับความต้องการของคนตรงเนี้ย
ใช่คือเรื่องนี้ต้องพูดแบบละเอียดหน่อยคือ เราไม่สามารถห้ามความเชื่อคนได้เว้ยถ้าคนเนี่ยเชื่อในไม่รู้สิลัทธิความเชื่อหรือว่าการตีความศาสนาแล้วแต่ตัวเองอ่ะเราคิดว่าสังคมแบบเสรีนิยมสมัยใหม่มันทำได้
เออ ครับ
มันเป็นเสรีภาพที่คนทำได้เนาะ แต่ว่าเมื่อความเชื่อเหล่านั้นน่ะมันนำไปสู่การหลอกลวงเงินคนหรือนำไปสู่ความเดือดร้อนแบบโดยรวมอ่ะ
อืม
แบบ เกณฑ์คนมาทำอย่างนี้ที่มันไม่ดีอะไรเนี่ยอันเนี้ย
ผิด
มันต้องคิดเยอะกว่าคนเดิมแล้วว่าโอเค
อืมอืม
ความเชื่อเสรีภาพแบบนึงแต่เมื่อทำให้คนเดือดร้อนเนี่ยเราคิดอีกแบบนึงแหละ
ครับ
ประมาณนี้ครับลอง
เออ ก็ มีน่าจะมีเป็นสองคดีพีคๆแต่จริงๆนะเรื่องเกี่ยวกับวงการพระเนี่ย ก็พีคหลายคดี
จริงๆมันจะมีเรื่องที่เรารู้สึกว่า
เออ
อยากเล่าแล้วแตะยากอย่างธรรมกายแต่ยากหมายถึงว่า detail เยอะ
ธรรมกาย detail เยอะต้องเป็นมหากาพย์
detail แบบมหากาพย์มากที่แบบต้องหาเวลาแบบหนึ่งตอนพิเศษอ่ะ
เออ แล้วก็มีแบบมีพระอีกมากมายที่เรา search Google ก็จะเจอว่าเขาเคย
อืม
ก่อคดีมียักยอกทรัพย์มีเรื่องสีกาบ้างมากมายผมว่า
อืมอืม อืม อืม
ทุกคนน่าจะไปตามข่าวหาอ่านกันต่อได้
จริงๆก็ไม่อยากให้คนมองพุทธศาสนาในเชิงแย่เนาะจริงๆโดยรวมๆแล้วเราคิดว่า
ครับ มันจะมีฟังก์ชันของมัน
ศาสนา ศาสนายังมีฟังก์ชันของมันในการตอบโจทย์คนในยุคสมัยนี้เฉพาะในสมัยเนี้ยยุคเวลาเนี้ยด้วยซ้ำไปว่า คนมันเจอข่าวที่มัน น่ากลัวโหดร้ายเจอภาพที่มันไม่ค่อยดีอ่ะ ศาสนาก็เป็นที่พึ่งคนได้แหละ
หรือจริงๆจะศึกษาคือเชียร์ให้ศึกษาในเชิง ตัวผมเองแล้วกันศึกษาในเชิงแบบ
อืม
wisdom อ่ะ
อืมอืมอืมก็ได้
ดูพระธรรมก็ฟัง Mid Universe
อืม
ก็พี่โจคุยกับอาจารย์ดนัยอะไรเงี้ยผมก็
อืม
ดูว่ามันมีแหล่งความคิดหรือว่าแบบ wisdom อะไรที่เราสามารถกระเทาะออกมาเรียนรู้ได้บ้าง
อืม ครับ
ครับผม
ครับ
ก็ติดตาม รายการ Untitled Case ได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะครับแล้วก็รวมถึง
ครับ
Mid Universe ด้วยครับรายการพุทธๆก็ไปตามฟังกัน
ครับ
โอเคครับงั้นวันนี้พวกผมสองคนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ